สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับร้านแม็กมอไซค์นะครับผมก็เป็นช่อง YouTube นะครับที่ทำเกี่ยวกับการรับซื้อขายรถมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับผมรถที่เห็นจอดอยู่ด้านหลังผมนะครับเป็นรถบ้านแท้ๆนะครับผมไม่ใช่รถประมูลนะครับผมรถร้านเรามีมากถึง เก้าสิบ คันเลยนะครับลูกค้าสามารถไปดูรถเพิ่มเติมได้ที่หน้าเว็บไซต์ของทางร้านเองเลยนะครับผมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็มซีมอไซค์ ดอท คอม นั่นเองนะครับผมแล้วก็นอกเหนือจากนี้นะครับทางร้านเรานะครับยังให้บริการรับซื้อรถมอเตอร์ไซค์มือสองทุกรุ่นนะครับทั่วประเทศไทยเลยนะครับผมใครอยากจะขายรถรุ่นไหนนะครับง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่ add ไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์ แอท ไซน์ เอ็ม ซี หนึ่งสามสามหนึ่ง มีตัว at นำหน้าด้วยเดี๋ยวผมประเมินราคาให้ไปรับรถให้ถึงหน้าบ้านพร้อมกับจ่ายเงินสดให้ทันทีนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับมีการทำเอกสารสัญญาซื้อขายอะไรให้ครบชัดเจนหมดเลยนะครับผมไม่ต้องห่วงเลยว่าจะมีปัญหาไปถึงลูกค้านะครับที่มาขายรถให้กับทางเรานะครับเพราะร้านเรานะครับมีการจดทะเบียนพาณิชย์นะครับและมีการจดทะเบียนร้านรับซื้อของเก่านั่นเองนะครับผมสบายใจหายห่วงได้เลยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมไปได้รถบ้านสวยๆมาอีกหนึ่งคันอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะว่าวันนี้ได้รถอะไรเข้ามานะครับผมไปดูคลิปกันได้เลย
สวัสดีครับร้าน เอ็ม ซี มอเตอร์ไซค์มือสองนะครับหากลูกค้ากำลังมองหาร้านรับซื้อขายรถมอเตอร์ไซค์มือสองที่ไว้วางใจได้สักหนึ่งร้านนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ช่องนี้กันเอาไว้ด้วยเพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดรถสวยๆจากทางร้านผมนั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับมีรถเป็นเรียกได้ว่าแบบยังไงสายประหยัดละกันนะงบประมาณเพียงแค่ สองหมื่น กลางๆนะครับอ่านี่มีรถอะไรเข้ามานะครับก็จะเป็น GT หนึ่งสองห้า นะครับเป็นของทาง Yamaha เขานั่นเองนะครับก็เดี๋ยวจะมาถ่ายสภาพตัวรถให้ดูรอบๆคันนะครับว่าคันนี้มีตำหนิตรงไหนบ้างนะครับที่ลูกค้าควรจะรับทราบเอาไว้ก่อนนะครับผมอาจะได้ไม่ผิดหวังกับการซื้อรถมือสองกันนะครับในส่วนของชุดสีด้านหน้านะครับคันนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นสีดำนะครับรถตรงเนี้ยด้านหน้าเนี่ยมันก็ยังดูสวยงามตามปกติอยู่นั่นเองนะครับนี่เห็นไหมชุดสีอะไรต่างๆเนี่ยโดยรวมก็ยังถือว่าค่อนข้างที่จะเงาอยู่นะครับตรงนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับผมอ่านี่ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสติกเกอร์อะไรต่างๆก็คือยังอยู่ครบแล้วถ้าเป็นรุ่น GT หนึ่งสองห้าเนี่ยไฟหน้าเขานะครับจะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับก็คือจะเป็นแสงสีขาวนั่นเองนะครับผมแล้วก็บังโคลนด้านหน้านะครับตรงนี้เนี่ยจะมีริ้วรอยบ้างนะครับผมนี่ตามที่เห็นเลยนะครับถึงแม้ว่ารถจะเป็นสีดำบางทีลูกค้าอาจจะมองไม่ออกหรือว่ามองไม่เห็นนะครับอันนี้ทางร้านก็จะพยายามแจ้งให้ลูกค้าได้รับทราบเอาไว้นะครับจะได้ไม่ผิดหวังกันนะแล้วก็ตัวนี้นะครับยางด้านหน้าเนี่ยนะครับผมสภาพดอกยางเนี่ยนะครับผมก็ยังสามารถที่จะใช้งานได้อยู่นะครับดอกยางก็ค่อนข้างที่จะลึกนะครับผมแต่อาจจะมีแบบแตกลายงาแล้วนะครับผมแล้วก็จานเบรกนะครับด้านหน้าก็จะเป็นจานเบรกเนาะมาพร้อมกับปั๊มเบรกให้หนึ่ง pot นะครับคราวนี้เราจะมาไล่ดูกันในส่วนของตัวอ่าเริ่มจากไฟเลี้ยวก่อนไหมอ่านี่ไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับมุมนี้ไม่มีแตกนะครับกรอบอะไรต่างๆก็คือยังสวยอยู่ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับอ่าตัวกรอบอะไรต่างๆก็ไม่มีแตกนะ ชุดสีด้านข้างนะครับ ฝั่งนี้เป็นไงบ้างนะครับ โดยรวมก็ยังถือว่าเนียนตามปกตินะครับ ตรงนี้ชุดสีก็ไม่ได้มีรอยครูดหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอะรอยลงรอยล้มอะไรมานะครับอ่านี่ก็จะประมาณนี้นะใต้ท้องนะครับอ่าตรงนี้จะมีตำหนินิดนึงเท่านั้นเองนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับผมเล็กน้อยมากนะครับผมไล่กันยาวต่อมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงชุดสีด้านหลังนะครับอ่านี่ก็จะเห็นถึงความอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะยังเนียนอยู่นั่นเองนะครับ ชุดสีอะไรต่างๆ ก็คือยังเนียนนะอ่าตรงเหล็กพักเท้าที่เราชอบดูกันประจำนะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยนะครับผมกรองอากาศยังเป็นกรองเดิมนะครับ ชุดข้างยังเป็นของเดิมนะครับ มีคันสตาร์ทเท้ามาให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะได้เป็นโช้ค วาย เอส นะครับอ่าอันนี้เจ้าของน่าจะเปลี่ยนโช้คมานะครับ แต่อาจจะมีแบบสีลงสีร่อนนะ อันนี้ลูกค้าควรทราบไว้อีกนะครับผม แล้วก็ยางด้านหลังล่ะอ่านี่สภาพดอกยางด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวเบรกด้านหลังเนี่ยเขาจะเป็นดรัมเบรกนะครับอาจจะเป็นเบรกแบบธรรมดาทั่วไปนะครับ จับมือด้านหลังยังมีติดมาครบอยู่นะครับ ทั้งสองฝั่งเลย ตัวไฟท้ายนะครับ ด้านหลังก็ไม่มีแตกไม่มีรอยร้าวนะครับ ชุดสีทางด้านฝั่งนี้บ้าง อันนี้คือผมพยายามแบบถ่ายให้ลูกค้าได้ดูแบบละเอียดเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีรอยตรงแบบสติกเกอร์นิดนึงนะครับผมอ่านี่ถึงแม้ว่ารถจะราคาไม่สูงนะครับ สองหมื่น กลางๆก็จะพยายามนะครับรถมีตำหนิตรงไหนก็จะแจ้งให้หมดนะครับ อย่างคันนี้เนี่ยนะครับทั้งคันนะครับมันจะมีตำหนิอยู่ประมาณฝั่งนี้นี่แหละนะครับผมก็จะมีตรงนี้นั่นเองนะครับอ่านี่อันนี้เจ้าของเขาบอกว่าเขาไปขูดกับกำแพงบ้านเขามานะอ่านี่ก็จะมีรอยตรงเนี้ยหน่อยนึงนะครับอ่าอันนี้ก็ถือว่าเราแจ้งให้กับลูกค้าได้รับทราบนะครับอ่านี่ลูกค้าก็จะได้รู้ไว้นะครับผม ส่วนเรื่องเขาเรียกว่าอะไรศูนย์รถเนี่ยนะครับยังปกติอยู่ผมลองขี่แล้วก็ยังตรงปกตินะครับตัวนี้เลขไมล์นะครับจะวิ่งมาอยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน กิโลนะครับอ่านี่แล้วก็ การเปิดเบาะอะไรต่างๆก็สามารถเปิดได้ที่เบ้ากุญแจตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ก็จะมีตะขอแขวนกับข้าวมาให้หนึ่งจุดช่องนี้เอาไว้สำหรับวางขวดน้ำได้นะครับแต่ช่องนี้น่าจะใส่อะไรไม่ได้นะครับผมเล็กมากนะครับผมอ่านี่เปิดดูใต้เบาะกันหน่อย U-box นะครับก็จะประมาณนี้นะครับยังสามารถที่จะใส่หมวกกันน็อกได้อยู่นะอ่าใบหนึ่งนะแล้วก็ใต้เบาะนะครับตรงนี้น้ำมันเนี่ยสามารถรองรับถึงเจ้า อี ยี่สิบ เลยนะครับก็อยู่ที่ว่าใครจะเติมอะไรนะครับคราวนี้เรามาลองสตาร์ทเพื่อฟังเสียงเครื่องกันก่อนสตาร์ทนะครับนี่เอานิ้วจิ้มให้ดูนะครับคอท่อเย็นๆแบบนี้นะครับอันนี้คือเย็นๆเลยนะครับผมอ่ะ แล้วก็มาสตาร์ทฟังเสียงกันหน่อยนะครับนี่ ก่อนสตาร์ทนะเราก็รอไฟนี้เขาดับหน่อยนะครับอ่านี่ก็จะมีโหมด Eco ไหมเมื่อกี้เหมือนเห็นขึ้นอ่ามี Eco ให้ด้วยนะครับ ลองสตาร์ทเพื่อฟังเสียงกัน สตาร์ทติดนะครับง่ายๆครั้งเดียวแบบนี้นะครับผมอันนี้ยังถือว่าสตาร์ทติดง่ายอยู่นะครับเรามาดูกันในเรื่องของระบบไฟตัวรถกันนะครับอ่าไฟด้านหน้านะครับเขาจะเป็นแสงสีขาว แอล อี ดี นะครับอ่านี่อันนี้เป็นไฟต่ำนะครับผมเปิดไฟสูงหน่อย อ่านี่ไฟสูงติดนะครับทุกอย่างติดใช้งานได้ปกติไฟหรี่นะครับทั้งสองฝั่งแสงออกปกติเลยนะครับมาดูที่ไฟเลี้ยวกันบ้างไฟเลี้ยวฝั่งนี้ติดนะครับ อีกฝั่งหนึ่งอ่านี่เราด้านหลังกันบ้าง นี่ด้านหลังติดนะครับผม ฝั่งนี้อ่านี่ประมาณนี้นะครับแสงไฟเบรกอะไรต่างๆนะครับอันนี้เป็นไฟท้ายนะครับแสงไฟเบรกมานะครับทุกอย่างสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับผมเสียงท่อรถ รุ่นนี้นี่จะระบายความร้อนด้วยตัวพัดลมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเร่งเครื่องกันสักนิดนึงนะครับดูว่ารถมีควันขาวไหม อ่าเสียงเครื่องเงียบๆนะครับปกติเลยนะครับผมบิดจากด้านบนมั่ง คันเร่งก็บิดติดตามมือนะครับทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติอ่ะคราวนี้นะครับเราจะมาสรุปคะแนนตัวรถกันนะครับผมคันนี้เนี่ยผมจะขายอยู่ในกลุ่มประเภทของแบบรถตามสภาพนะครับผมอ่าก็คือรถเนี่ยคำว่าตามสภาพของผมก็คือหมายความว่าชุดสีมีริ้วรอยบ้างนะครับผมอ่าแต่เครื่องยนต์อะไรต่างๆเนี่ยคือปกติสามารถใช้งานได้หมดนะครับแต่เราอาศัยว่าเราแจ้งกับลูกค้าตามตรงเท่านั้นเองนะครับผมคันนี้ผมจะให้คะแนนโดยรวมนะครับอยู่ประมาณราวๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละกันนะมันก็จะมีตำหนิประมาณชิ้นนี้กับชิ้นด้านหลังตรงนี้นะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับผมส่วนเรื่องราคาขายนะครับคันนี้มันเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับได้เป็นตัวล้อแม็กนะครับผมเอาไปราคาเบาๆเพียงแค่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับผมราคานี้นะครับเรารวมการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีก่อนที่จะส่งมอบรถคันนี้ให้กับลูกค้าตัวรถเรามีการรับประกันเครื่องให้ สามสิบ วันมีการรับประกันเกี่ยวกับการโอนให้แล้วก็ที่ร้านมีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศไทยเลยไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ในกรุงเทพหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดสามารถจัดส่งให้ได้หมดและก็รองรับการเก็บเงินปลายทางที่หน้าบ้านของลูกค้าเองอีกด้วยหรือถ้าเกิดหากใครนะครับอยากจะเข้ามาดูรถคันจริงก่อนก็สามารถมาได้เลยที่ซอยเพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด หากมาไม่ถูกนะครับโทรหาได้เลยที่เบอร์มือถือ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก หรือจะ add ไลน์ร้านมาก็ได้นะครับที่ ไอ ดี ไลน์ แอท ไซน์ เอ็ม ซี หนึ่งสามสามหนึ่ง มีตัวแอดนำหน้าด้วยสามารถทักไลน์เข้ามาได้ไม่ว่าจะเป็นสั่งซื้อรถจองรถหรือว่าใครอยากจะขายรถรุ่นไหนนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็น GT หนึ่งสองห้า แบบนี้นะครับเป็นคลิกหนึ่งร้อยห้าสิบ จี พี เอ็กซ์ Wave นะครับหรือว่า Giorno ของ Honda นะครับเรารับหมดนะอย่างล่าสุดนี้นะครับเพิ่งไปได้ เอ ดี วี นะครับหนึ่งร้อยหกสิบ จากจังหวัดน่านนะครับผมนี่แล้วก็ได้ เอ ดี วี หนึ่งร้อยหกสิบ เราได้มาสองคันเลยนะครับผมกับ Aerox นะนี่รถสวยๆทั้งนั้นนะครับใครอยากขายรถรุ่นไหนเรารับซื้อรถเข้าทุกวันนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมก็รับซื้อรถให้ราคาสูงแน่นอนนะครับจ่ายเงินสดให้ทันทีแล้วก็มีการทำเอกสารสัญญาซื้อขายอะไรต่างๆให้ครบชัดเจนทั้งหมดเลยนะครับผมอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับก่อนลาจากกันนะครับก็อย่าลืมที่จะกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ช่องนี้ไว้นะจะได้ไม่พลาดรถสวยๆจากที่ร้านนั่นเองเดี๋ยวเรามารับชมคลิปรีวิวคันต่อไปกันนะครับขอบคุณครับ